คุณหมอหกสาย
สวัสดีครับ ช่างพลคนกันเองครับ วันนี้ถือโอกาสมา ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่าวันนี้ผมอยู่กับกีต้าร์ไซเรนนะครับยามาฮ่าไซเรนพอดีมา set up กีต้าร์ไซเรนที่เป็นแบบคลาสสิกนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค ถือโอกาสมาแนะนำวิธีการใส่สายกีต้าร์คลาสสิก อ่าหลายๆท่านก็อาจจะ เจอปัญหา การใส่สายกีต้าร์คลาสสิกมันยุ่งยากนะครับ แต่วันนี้ก็ลองมาดูนะครับว่าสามารถทำเองได้นะครับ ลองดูให้จบ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ก็ถือโอกาสตรงนี้โอเคนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ค่อยๆดูไปครับรับรองว่าเข้าใจแล้วก็ทำได้แน่นอนโอเคครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อ่ะอีกหน่อยหนึ่งนะครับ กีต้าร์คลาสสิกอันนี้นี่ลูกค้าเตรียมมานะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ สายกีต้าร์คลาสสิกเนี่ยเขาจะแบ่งมาเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ เวลาเราไปซื้อเราจะได้ดูออก นี่ครับ ตัวย่อมัน N กับตัว H N ก็คือ normal tension H ก็คือ hard tension N normal tension ก็จะสายเส้นเล็กหน่อย อ่า H ก็ hard tension เส้นใหญ่หน่อย ถ้าเปรียบเหมือนกีต้าร์ไฟฟ้าก็ประมาณเบอร์เก้ากับเบอร์สิบ อ่า เผื่อเราไปซื้อเราก็จะเผื่ออยากได้เสียงที่หนาขึ้นเราก็เลือกเป็น hard tension แต่อยากได้เสียงใสๆก็เป็น normal tension โอเคนะครับ อันนี้ประเภทของสายเขาโอเคนี้ลูกค้าเตรียมมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ถ้าดูไม่ทันเราก็ค่อยไป ค่อยไปรีดูนะครับ โอเคนี่นะครับช่างใส่ให้ดู นี่สอดจากด้านนี้นะครับ ผมเริ่มจากสายหกนะครับ จะใส่ไล่ลงไปให้ดูนะครับ สอดมา อ่า สอดมาเผื่อไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ ม้วน ม้วนมาใต้ท้องสายนะครับ ม้วนมาฝั่งด้านตัวเองนะครับ ใต้ท้องสาย นี่ครับ ม้วนมาใต้ท้องสาย แล้วก็พานขึ้น พานขึ้นมาด้านหน้า เห็นไหมครับม้วนแล้วก็หักขึ้นมาเข้าหาตัวเองอีก แล้วก็ค่อยสอด อืม ครับ บางคนอาจจะใส่แค่รอบเดียวอย่างนี้ก็พอนะครับ รอบเดียวก็ได้นะครับ รัดเลยก็ได้ ส่วนมากโรงงานเขาจะทำมาอย่างนี้ ใส่เป็นรอบเดียวแล้วก็รัดเลย ประมาณนี้ แต่ปกติผมใส่ลูกค้าจะพันเป็นสองรอบนะครับ มันแข็งแรงแล้วก็สวยงามกว่า จำได้ไหมครับ ลอดมาจากใต้ แล้วก็พันขึ้นมานี้ หักหักทบมา หักทบเข้าหาตัวเอง แล้วค่อยลอดตรงนี้นะครับ ลอดเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวนะครับ ลอดเข้าไปหนึ่งส่วนมากผมจะใส่สองรอบนะครับ แล้วก็สอง นะครับ แล้วก็ดึงให้แน่นครับ ดึงให้แน่นกดเข้าไปดึงให้แน่น ทิ้งปลายตรงนี้ไว้ครับ เพื่อเราจะเพื่อสายต่อไปนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิม เข้ามาดูด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านนี้ผมขออนุญาตตัดนะครับ พันด้านนี้ไม่ต้องพันเยอะนะครับสายกีต้าร์คลาสสิกเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการ กว่าเขาจะได้ที่เนี่ย มันต้องใช้เวลานานกว่าเขาจะตึงได้ที่เนี่ยแล้วเราอย่าไปพันเยอะนะครับอย่าบางคนพันหลายรอบเป็นขดหลายรอบเนี่ยมันก็ทำให้สายกว่าจะเข้าที่นานนะครับนะครับอันนี้ผมก็ใส่ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เครื่อง ต่ออะไรก็ได้ครับ ไม่มีเครื่องก็ต้องมือนี่แหละครับ <laughs> นี่ก็พันไปนะครับ อ่าพันไป นี่สังเกตไหมครับ สายเนี่ยมันจะรัด ทับไว้ นะครับประมาณสักแค่นี้พอนะครับไม่ต้องไปใส่หลายรอบนะครับ สายกีต้าร์คลาสสิกเขาต้องใช้เวลาในการเซตตัวนาน กว่าสายจะตึงได้ที่ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ โอเค สายห้านะครับ อันนี้เอง ทำเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้ ทริคมันก็จะมีนิดหน่อยก็คือ สอด คราวนี้เราจะใช้ใช้สายห้าเนี่ย รัดปลายสายหกไว้ด้วย นี่เพื่อกันสายหลุดนะครับเห็นไหมครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ลอดลอดใต้ท้องสายโดยลอดมาจากทางตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ ลอดเข้ามาแล้วก็หัก หักเข้าหาตัวเองคราวนี้ค่อยสอดลอดด้านใต้เลยนะครับ หนึ่ง สองสองรอบเห็นไหมครับแล้วก็ดึง อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราด้านนี้ ใช้เวลาหน่อยนะครับดูดูให้เข้าใจ อันนี้ผมตัดไปก่อนมันยาวเกิน เหมือนเดิมนะครับดูดูการใส่นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ สังเกตผมใส่ตัวนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับแล้วผมจะ ผมจะลอดมาจากด้านนี้ แล้วใช้สายเนี่ย หักวนรอบตรงนี้ไว้ สายมันจะได้รัดกอดตัวนี้ไว้นะครับสายจะไม่หลุด นะครับเห็นไหมมันจะประมาณนี้ครับ สายจะได้ไม่หลุดแล้วก็พันเลย ไม่ต้องพันหลายรอบนะครับที่ผมว่านะครับ เพราะสายคลาสสิกเนี่ยเขาต้องใช้เวลายืด ยืดอยู่นานเป็นสายเป็นเป็นกีต้าร์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนสายแล้วขึ้นเล่นคอนเสิร์ตได้เลยนะครับ <laughs> มันจะเพี้ยนอยู่งั้นครับประมาณสัก เรานวดดีๆก็ เอาให้แบบชัวร์เลยก็ประมาณเป็นอาทิตย์เลยนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเล่นไปนวดไปก็ สักสามสี่วันก็น่าจะเริ่มเล่นได้โอเค ดูไปต่อนะครับ อ่าอันนี้ห้ามันขอดหกไว้ละ หกยาวไปเราตัดนะครับ อ่าปลายห้าจะไปอยู่นี่ อันนี้เราสี่มา ต่อไปที่สี่นะครับ สายสี่ก็ทำเหมือนกันนะครับ ลอด แล้วมา รัดสายที่ห้าไว้กันรูดนะครับเหมือนเดิมครับสอด ใต้โดยมาจากทางด้านตัวครับ หักก็หักเข้าหาตัวเหมือนเดิม แล้วก็สอด ร้อยนะครับร้อย สักสองรอบนะครับหนึ่งรอบก็ได้ครับสองรอบที่ผมว่ากำลังสวย สองรอบเนี่ยสวยแล้วก็มั่นคง แน่ นะครับ ไปด้านนี้ต่อครับ ทำเหมือนเดิมครับ ตั้งรูให้ตรงก่อน สอดเข้าไป นะครับ สอดขึ้นมา แล้วก็หักสายขึ้นมา เพื่อให้สายตัวเนี้ย มันมารัดนี่ไว้ นะครับมันจะกอดกอดไว้ มันจะทบไว้ แล้วก็พันเลยนี่ครับ นะครับสังเกตถ้าใส่ถูกกันไหมครับมันจะกอดไว้ กอดสายตัวนี้ไว้ มันจะไม่หลุดอ่าฮะ ตัดเลย โอเค อันนี้ก็เหมือนกันครับ ปลายสายห้ามันยาวแล้วก็ตัดให้สวยนะครับ สายสี่ไปนี้สามทำเหมือนกันนะครับ สามเป็นสาย G สาย G ทำเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับลอด กอดสายสี่ไว้ ลอดมาจากทางด้านตัวผมครับสอดใต้ท้องสายหักเข้าหาตัวเอง แล้วก็ร้อยครับสอดร้อยด้านใต้ หนึ่ง สองนะครับ โอเคครับดูหลายๆรอบก็จะเข้าใจครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ พอเข้าสายที่ สี่สามสองหนึ่งเนี่ย อาจจะใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับเหมือนเราดึงนี้ขึ้นมาแล้วก็ ลอด ลอดรูอีกร้อยรูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับสายสี่ทำได้นะครับแต่สายห้าสายหกอาจจะฟิตหน่อย ก็ทำเหมือนกับที่ผมแนะนำไปอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่อันนี้ก็แน่นดี ทำได้ แต่ที่แนะนำก็คือไม่อยากให้พันเป็นหลายหลายรอบหลายขดนะครับ สายกีต้าร์คลาสสิกก็ใช้เวลาหน่อย นี่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ ตัดโอเคคราวนี้ มันจะมีทริคอยู่ตรงที่สาย สองกับหนึ่งนี่นะครับ อ่าสายสี่ยาวครับเราตัดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม สวยไหมครับถ้าเราจัดเรียงนี้มันก็จะสวยงาม สายสองคราวนี้สายสองนะครับสายสองกับสายหนึ่ง สายสองนั้นทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนกับ สี่ห้าหก สามสี่ห้าหกทำเหมือนกันครับลอด ลอดทางด้านใต้หักทบ สักสองรอบหนึ่ง สองเหมือนกัน ฟึบ แต่คราวนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปร้อยทางนี้นะครับรอสายหนึ่งก่อนเพราะว่าสายหนึ่งเนี่ย มันไม่มีสายอื่นที่จะกอดรัดมันคราวนี้เราจะพัน วนกลับสวนกลับ เพื่อให้สายสอง รัดปลายสายหนึ่งไว้มันเป็นทริคนะครับ นี่ครับ ดูดีๆนะครับ แค่ทำสลับกันนะครับแค่ทำสลับกัน ลอดเหมือนเดิมใช้ปลายสายสองมาเหมือนเดิม กอดสายสองไว้คราวนี้สายสองก็มากอดสายหนึ่ง ปกติผมจะลอดมาจากด้านหาตัวเองครับลอดอย่างนี้ใช่ไหมครับคราวนี้ กลับนะครับ ออกไปทางด้านนี้ ออกไปทางด้านนอกตัวเองแล้วก็ลอดใต้ตรงสายเหมือนเดิม แล้วก็หักทบไปด้านนั้น นะสลับกัน แล้วเราก็พอเข้าใจไหมครับปกติผมจะลอดมาจากฝั่งตัวผม นะอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หักมา แต่คราวนี้จะเป็นมาจากทางนี้ เราลอดมาทางนี้ เหมือนลอดสวนกลับนะครับหักไปด้านนั้น แล้วก็วนเหมือนเดิมครับ คราวนี้ผมแนะนำให้วนสักสามรอบนะครับหนึ่ง สอง สามดึง นะ สองกอดหนึ่งคราวนี้ ต้องให้สองช่วยหนึ่งแล้วครับ นี่สอดเห็นไหม สอด มาให้สองกอด อ่าเห็นไหมสองก็จะกอดหนึ่งไว้ หนึ่งก็จะกอดสองไว้ เห็นไหม แน่นแน่นอนอ่าใส่สายสอง สวยงามครับสวยงาม นิดๆหน่อยๆครับนี่ครับเหมือนกันครับอันนี้ก็ พอรูมันเล็กแล้วเราก็สามารถที่จะ สอด สอดอย่างนี้ได้นะครับ กลัวหลุดก็สอดได้อีกรอบหนึ่ง ร้อยได้อีกหนึ่งร้อยเข้าไปที่รูนะครับมันพอครับ นะครับอย่างนี้ก็ได้นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็แข็งแรง มั่นคงแน่นอน เน้นว่าอย่าอย่าหลายรอบมาก <laughs> คลาสสิกต้องใช้เวลาในการยืดกว่าสายเขาจะยืดนะครับ อ่าวนไป นี่ครับ หนึ่งก็ดึงเข้ามาครับ หนึ่งก็เหมือนกันครับทำเหมือนสายสองได้ครับ หมุนให้รูน็อตมันตั้งขึ้นก่อนครับจะได้ร้อยสายง่ายๆ นี่นะครับ ร้อยยังไม่พอก็ร้อยอีกรอบหนึ่งกันมันหลุด <laughs> สายมันไม่มีไม่มีหมุด ไม่มีที่ยึด อ่าแล้วก็ต้องร้อยอย่างนี้แหละครับ นะครับ พันไป ปุ๊บ นี่เสร็จแล้วก็ตัด ผมว่าคงไม่ยากเอามาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับไอ้ที่เหลือปลายเป็นหนวดนี่เราก็ตัดนะครับ สวยงามครับอย่างนี้ สวยงามเห็นไหมครับ จริงๆการใส่สายกีต้าร์มันก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีสูตรไม่มีหลักที่ตายตัวหรอกครับใส่ยังไงก็ได้ใส่ให้อยู่ แต่ถ้าทำทำตามวิธีทำตามขั้นตอนนี้มันสวยนะครับ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง โอเคหวังว่าคลิปนี้ผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆผมก็จะพยายามพัฒนาทำคลิปแล้วก็แนะนำเรื่องการซ่อมอาจจะไปถึงขั้น advance เลยก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับเผื่อว่ามีประโยชน์ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็น ความรู้ดีอย่างนี้ แบ่งปันกันไปโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ